เพื่อนเนาะเพื่อนกันล่ะอันเป็นอย่งสียงมันดังเสียงมันดังแทกๆเนาะอันเป็นอย่างตะนางโอ้โมเมนดอกเนาะจีบวัดชื่อวัดชื่อเสียงตะนาง ดลดแท็กแทก,แก,แก,แก